สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นี่สิพามาเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตนครับผม ตั๊กแตนนี่เดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยมครับ กำลังฮิตกันนะครับ เลี้ยงตั๊กแตน โดยเฉพาะตั๊กแตนปาตังก้านะครับ ปาตังก้าที่มันเป็นตัวสีแดงๆนี่ครับ เลี้ยงกันได้คักได้แน่ครับซุมื้อนี่ครับผม เพิ่นเอามาเลี้ยง เอาไข่มันเนาะครับ มีการสั่งซื้อไข่มันจากทางไลน์ครับผม เนี่ยแถวบ้านไทเฮาเดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันคักหลายครับ แต่ว่ามาอยู่บ้านพวกผมนี่ก็เขาก็สั่งมาเลี้ยงกัน แต่ว่าอันนี้อันที่สั่งมามันบ่ทันออกไข่ครับผม มันบ่ทันเป็นโตครับ แต่อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่มันคือตั๊กแตนเขียวคอลายครับ ตั๊กแตนที่มันกินน่ะใบอ้อยใบหยังเนี่ย อยู่นำไฮ่นี่นะครับ อันนี้ก็เอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งครับผม เอามาทดลองเลี้ยงก็เอาให้มันกินใบอ้อยกินหญ้ากินหยังนี่แหละ ธรรมดานี่แหละครับ ครับ อันนี้เป็นตั๊กแตน เขาเอิ้นว่าตั๊กแตนเขียวคอลายเนาะครับ เป็นตั๊กแตนที่แซ่บนะครับ แซ่บ แซ่บ มันสิกินใบอ้อย กินใบหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ หญ้าลู่ส่งลู่ซี่มื้อนี้มันก็กินครับ นี่ครับ ตั๊กแตนข้าวเจ้าครับ ตั๊กแตนข้าวเจ้า มันสิเป็นตัวสีมนๆนี่ครับผม นี่เขาเอิ้นตั๊กแตนข้าวเจ้า อันนี้เป็นจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ บ่ได้สั่งซื้อมานี่ เอามาจากธรรมชาติ จากต้นอ้อยต้นหญ้านะครับ นี่ลองเอามาทดสอบเลี้ยงเบิ่ง ขั้นแรกก็ใส่ในนี่แหละครับ ใส่ผ้าหยางเขียวนี่แหละ เนี่ย อยู่นี่อยู่ประมาณจัก 30 กว่าตัวนี่แหละครับผม เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาลองทดสอบเบิ่ง มันสิได้ผลบ่ แต่ที่เพิ่นพากันเลี้ยงอยู่นั่นก็คือเพิ่นเอาไข่มันเนาะครับ เอาไข่มัน มันสิเป็นปาตังก้า ปาตังก้านี่ ลางคนเพิ่นก็ว่าคันมันหลุดออกไปนี่ โอ้ย คันปล่อยมันหลุดออกจากกรง กรงมัน ว่าจากไอ้คอกเลี้ยงมันไป มันไปแพร่นี่เบิดเท่านั้นล่ะครับ ไปลงป่าข้าวโพด ป่าข้าว ป่าอ้อยนี่เบิดแอดแลดแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือ แต่ก่อนนี่ปาตังก้านี่เป็นศัตรูพืชนะครับ อันตรายที่สุดเลย ปลูกอิหยังไว้ก็บ่ได้กิน มันสิไปกินใบเบิด อันนี้ก็เลยมาทดสอบ ซุมื้อนี่สู้คนบ่ได้ครับ คนกินเบิด บ่ว่ามันสิปลาตังก้าบ่ว่ามันสิเป็นเสือเป็นช้าง เป็นหยังล่ะครับคนนี่นำเอาอย่างเดียว นะครับสัตว์แนวใดก็ได้นะครับสู่คนเฮาบ่ได้จนว่าเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงหากินบ่ได้แล้วคนกินเบิดแล้วก็เลยเอามาเลี้ยงจะกินเบิดครับผม เนี่ย นี่ครับเอามาเลี้ยงไว้ ลองเบิ่ง หม่องนี้ก็คือเฮ็ดเป็นกระบะทรายนะครับเป็นกระบะทราย เอาทรายใส่ใน กล่องนี่ไว้นะครับ ยามมันไข่มันก็สิไปไข่อยู่ในพื้นทรายนี่แหละ แต่โดยธรรมชาติมันไปไข่อยู่มันก็ไปไข่อยู่ในดินนะครับ ในดิน อยู่ตรงโคนของ ต้นอ้อยต้นหญ้าต้นหยังนี่แหละครับมันไปไข่ไว้ในดิน อันนี้ก็เลียนแบบธรรมชาติครับ ก็เอาดินมาไว้ให้มันตะไคร่นะครับ แต่ว่ามันก็บ่คือธรรมชาติแหละครับเอาสมมุติเป็นธรรมชาติเนี่ยมันนะครับเดี๋ยวเห็นบ่ครับปุ่น เป็นตั๊กแตนข้าวเจ้า นะครับ ตั๊กแตนอันตัวนี้ตัวเขียวน้อยๆนี่เป็นตั๊กแตนเขียวข้อไล่นะครับ แซ่บครับนี่รุ่นนี้นี่แซ่บครับ สันมันเป็นไข่นี่โอ้ยนะครับ ทอดกรอบๆครับ แต่ว่าตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่คือเป็นตั๊กแตนบ้านพวกผมเอิ้นข้าวเจ้าจักมันเขาสิเอิ้นอีหยังล่ะหรือปลาตังก้าก็บ่ฮู้จัก ปลาตังก้ามันสิเป็นตัวสีแดงๆครับ อยู่ในนี่บ่มีปลาตังก้าหรอกครับ ครับ นี่ครับ เนี่ยเขียวข้อไล่ครับนี่เห็นบ่ครับเขียวข้อไล่ครับ ข้อมันสีไล่ๆนี่ตัวนี้นี่เนื้อมันจะ แข็งนะครับ ถ้าเป็นไข่เต็มท้องเนี่ยโอ้ยครับทอดได้10ตัวนี่ก็อิ่มครับผม กินครับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำแจ่วปลาแดก เข้าไปครับ ครับอันนี้ลองทดสอบเบิ่งครับเดี๋ยวคันได้ผลก็สิมี EP 2ครับให้ทดสอบอีก ครับผมเอาแค่นี้ก่อนเด้อครับผมมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อครับ ผม ขอบคุณหลายๆครับผม